สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนัทที่ช่อง Divine Soul 99 ห่างหายกันไปนานอีกแล้วนะคะ เคคิวได้ก็กลับมาเนาะโอเค วันนี้ เราจะเป็นคลิป การทำนายความรักนะคะสำหรับชาวธาตุดิน ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลา 2565 นะคะ ครึ่งแรกของเดือนตุลา ว้าว การเดินทางแบบรวดเร็วมากเนาะปีนี้นะคะ แป๊บเดียวจะสิ้นปีแล้วนะทุกคน หน้าหนาวมาอีกแล้ว หัวใจยังว่างเหมือนเดิมไหม ชาวธาตุดินนะคะ มาดูกัน เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ ชาวธาตุดินคนที่มีแฟนมีคนคุยก่อนสำหรับคนโสดจะอยู่ใน part หลังนะคะ เดี๋ยวนะจะปัก time stamp ไว้ให้ทุกคนนะ ถ้าเกิดไม่อยากเสียเวลาก็สามารถไปแตะที่ time stamp เพื่อข้ามไปฟังใน part ของคนโสดได้เลยนะคะ หรือว่าจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้เนาะ แล้วก็ฝากชาวธาตุดินนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ มาดูกันนะคะ เริ่มต้นที่คนมีแฟนมีคนคุย ครึ่งแรกของเดือนตุลานี้จะเป็นยังไงนะคะ ความรักเดี๋ยวเราขอเช็คพลังงานก่อนสิ คนมีแฟนมีคนคุยนะ ช่วงนี้ เอาตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ สภาพจิตใจ สถานะความรักอะไรยังไงนะ คนมีแฟนมีคนคุย เอ๊ะ หัวใจชื่นบาน ดูมีความเป็น ความโรแมนติก ความรักหรือเปล่านะ มองแล้วนะ เมื่อเป็นเรื่องของหัวใจไม่มีถูกหรือผิดทุกทางเลือกของคุณ ขยายความเข้าใจในชีวิตและความรัก โอเค ตอนนี้ คุณอาจจะมีความคิด สับสนก็ได้เนาะ หรือกำลังลังเลในความรู้สึกของคุณอยู่ว่าสิ่งที่ คุณคิดอยู่ตอนนี้กับความรักในครั้งนี้กับคนคนนี้มันถูกหรือมันผิดหรืออะไรยังไงนะคะ การ์ดใบนี้บอกว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดนะคะ หลายๆเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาหรือสิ่งที่เราเจอแต่ละ ข้อทดสอบ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่มันไม่ใช่เป็นข้อทดสอบ เป็นสิ่งที่เราคิดน่ะ มันเป็น อะไรที่เข้ามาเพื่อขยายความรักของคุณ ให้คุณได้เข้าใจ ให้คุณทั้งสองคนได้เข้าใจและรับรู้ มากขึ้นนะ <laughs> ยิ่งอธิบายยิ่งงงนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะมี feeling ความคิดเนาะ ความรู้สึกที่สับสนก็ได้นะ ว่าเอ๊ะฉันคิดมันถูกหรือผิดนะ แต่ก็เขาก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะ ในสิ่งที่คุณคิดใดๆเกี่ยวกับเรื่องความรักในช่วงนี้มันเป็นแค่เหมือนดีเทลอะไรให้คุณได้ลงลึกในรายละเอียด เยอะขึ้นเนาะ การบ้านที่เยอะมากขึ้นนั่นแหละ <laughs> นะคะ มาดูกันซิว่ายังไง ครึ่งแรก ตุลาคมนี้จะเป็นยังไง เอ๊ะ รู้สึกว่าสับไปแล้วเนาะ แต่ก็สับอีกได้นะคะ คนมีแฟนมีคนคุย เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน จะไปสรุปก่อนนะคะ เห็นไหม คุณกำลังสับสน กำลังลังเลนะคะ กำลังคิดว่ามันถูกหรือมันผิดอย่างที่ Lover Oracle ได้บอกเนาะ คุณอาจจะกำลังมีความคิดที่สับสนว่าสิ่งที่คิดมันใช่หรือไม่ใช่ถูกหรือผิดนะคะ กับคนคนนี้การตัดสินใจหรืออะไรใดๆเนาะ โอเค อาจจะมีประเด็นเรื่อง รักสามเศร้าก็ได้หรือเปล่าที่ทำให้รู้สึก ยังเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ในจิตใจคุณหรือว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาน่ะมันมีเรื่องราวดราม่า มันมีความผิดหวังหรือสิ่งที่คำพูดก็ได้เนาะ คำพูดอะไรก็ได้ที่ทำร้ายจิตใจหรือการกระทำอะไรบางอย่างจากเขา หรือระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีการบั่นทอนจิตใจกันอยู่อะ อาจจะรู้สึกว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ก็ได้นะ รู้สึกสับสนเนาะ มันเหมือนแผลที่ยังปิดไม่สนิทแต่ก็ไปสะกิด มาบ่อยๆนะ ซึ่งบางทีการสะกิดมันอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดก็ได้ หรือการที่เรา ย้อนกลับไปคิดอะ ย้ำคิดย้ำทำ หรือทำให้เราหวนกลับไปคิดในความเจ็บปวดที่ เราทั้งคู่ได้กระทำต่อกันนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของเขาเนี่ยที่เคยทำกับคุณนะคะ คุณอาจจะ ยังรู้สึก ฝังใจก็ได้นะ โอเค สำหรับครึ่งแรกเนี่ย ครึ่งแรก แม่หมอมองว่าต้องระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ บางคนสับสนเนี่ย แล้วก็รู้สึกแบบ มันเจ็บอะ มันอาจจะมีเรื่องราวรักสามเศร้า ที่เคล้ามาก่อนหน้านี้ก็ได้นะ ทำให้เรา ลังเลที่จะไปต่อหรือเปล่าแล้วทีนี้ต่างคนก็ต่างใส่อารมณ์แล้วก็พูดจาทำร้ายจิตใจกันหรือการกระทำอะไรบางอย่าง The Tower สถานการณ์ช่วงนี้ ตอนนี้ที่คุณดูคุณอาจจะมีประเด็นกับเขาก็ได้เนาะอาจจะทะเลาะเบาะแว้งอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีการบล็อกไลน์บล็อกเฟซหรือแบบไม่ติดต่อกัน เนาะ มันค่อนข้างที่จะดราม่านะในช่วงปัจจุบันที่เรารู้สึกนะคะ อ่ะบทสรุปครึ่งแรกนี้เป็นอย่างไรแต่ว่า มันก็ยังมั่นคงอยู่นะ King of Pentacles นะคะราชาเหรียญยังมีความมั่นคงขอให้ใจเย็นนะคะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาโอเคไทม์ไลน์ของปัจจุบันณตอนนี้คุณอาจจะทะเลาะคุณอาจจะมีปัญหานะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเนี่ยสับสนจะไปต่อหรือยังไงนะคะหรือ เรื่องราวบางอย่าง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตัดสินใจถูกหรือผิดหรืออะไรใดๆนะคะทุกทางเลือกที่คุณคิดหรืออะไรประมาณนี้นะคะมันเป็นการที่ ขยายในเรื่องของความรักความเข้าใจในเรื่องของความรักที่มากขึ้น การเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะ การศึกษาซึ่งกันและกันเนี่ยนะ มองว่าครึ่งแรกหลายๆอย่างจะกลับมาดีขึ้นนะคะถ้าตอนนี้มันแย่นะถ้าคุณเปิดคลิปนี้ดูในช่วงของ กันยายนนะคะโอเค ก็แม่หมอก็บอกว่า แม่หมอก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวสถานการณ์หลายๆอย่างมันจะนิ่งมากขึ้นนะคะ คิงเหรียญเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวธาตุดินเนาะบางคนอาจจะมีเนี่ย คู่กรณี <laughs> เป็นชาวธาตุดินเหมือนกันก็ได้มังกรพฤษภกันนะคะหรือนี่หมายถึงตัวคุณเองมันหมายถึงว่าความนิ่ง ความมั่นคงความเข้มแข็งในตัวคุณนั่นแหละที่จะประคอง ที่จะสร้างเกี่ยวกับเรื่องความรักให้มั่นคงได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นก็คือความหนักแน่นของคุณนั่นแหละนะคะความรักความสัมพันธ์ยังสามารถที่จะเติบโตกันได้ซึ่งช่วงแรกนี้เราจะโฟกัส เกี่ยวกับเรื่องของ ความมั่นคงทางจิตใจนะคะความหนักแน่นแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นเนาะอาจจะมองถึงเรื่องการสร้างฐานะการสร้างการเงินที่มากขึ้นนะคะเพื่อทำให้ความรักมันไปต่อได้เนาะเพราะว่าความรักเนี่ย บางคนก็คือเป็นคู่เป็นแฟนกันอยากจะลงหลักปักฐานอยากจะ อยู่ร่วมกันนะคะนอกจากความรักความปรารถนาดีความห่วงใยที่มีให้ ก็ยังต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของรายได้การสร้างฐานะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมาจุนเจือซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะ แม่หมอก็จะบอกว่าครึ่งแรก นี้นะคะไม่ว่าคุณจะมีความคิดอะไรที่สับสนเรื่องราวบางอย่างอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกทะเลาะรู้สึกว่าไปต่อไม่ไหวมันใช่หรือไม่ใช่นะคะ ขอให้ เอาน้ำราดรดที่ใจเรานะคะ ให้เย็นมากพอนะคะ มันอาจจะมีเรื่องจุกจิกหรือเราอาจจะรู้สึกว่ามีปัญหา รู้สึกว่าอยากจะทะเลาะกันนะ แต่ว่า หลายๆอย่างมันจะดีขึ้นนะ ขอให้นิ่งให้ได้นะคะ ควบคุมเกมให้ดีนะคะ แล้วก็เกมนี้เป็นของคุณนะ คุณเป็นผู้ control เนาะ อ่ะ ทีนี้ในการ์ดของ Angel ว่ายังไงนะคะ คนมีแฟนมีคนคุยครึ่งแรกนี้ มีอะไรบ้าง Playfulness ความสนุกสนาน การยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ การกระเซาเย้าแย่ ถ้าตึงเครียดมากเกินไปเนี่ย เนาะ เรื่องราวเหล่านี้จะ เข้ามาช่วย กระชับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้ดีมากยิ่งขึ้น มันจะมีจังหวะโมเมนต์ของการปรับความเข้าใจกันได้ นะ แล้วก็ love yourself first ใดๆก็ใดๆนะคะ รักตัวเองก่อนนะคะ ถามตัวเองซิยังไหวไหมกับคนนี้ไปต่อได้ไหม เรื่องราว ที่เขาอาจจะเคยทำผิด แล้วเขาบอกว่าเขาจะปรับปรุง ตอนนี้เขาปรับปรุงไหม หรือว่าเขายังทำให้คุณรู้สึกเจ็บกับเรื่องเดิมๆอยู่ตลอดเวลา หรือบางทีเราหรือเปล่าที่เป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำในเรื่องของความเจ็บปวดเหล่านั้น ซึ่งบางทีเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่เรายังหวนคิดถึงอดีตอะไรใดๆที่มันกลายเป็นเรื่องของการทำร้ายจิตใจตัวเอง นะ กลายเป็นเราไม่รักตัวเอง เพราะว่าเรากำลังรีมายเรื่องราวที่แบบ มันโหดร้ายกับเราอะนะคะ ต่อมานะ ได้เป็น reconciliation someone from your past is returning to your life นะคะ มีปัญหากัน คนคนนั้นก็จะกลับมาเคลียร์ใจกันพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดีนะ จะนิ่งมากขึ้น คุณกับเขาต่างฝ่ายต่างจะนิ่งมากขึ้นนะคะ ความรักที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่มองด้วยเหตุและผล เนาะ อ่ะ มาดูข้อความซิถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณเขาจะบอกว่าอย่างไร คนคนนั้น เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ ต่อมานะคะ กลับมาได้ไหม ต่อมานะ ส่งกระแสจิตไปหารู้สึกบ้างไหมนะคะ ก็ประมาณนี้ สำหรับคนมีแฟนมีคนคุย ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ ถ้าจะฟังก็ตามมานะ move on มาที่คนโสดธาตุดิน มังกรพฤษภกัน 1-15 ตุลาคม 2565 ความรักจะเป็นอย่างไร สำหรับคนโสดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ สถานะตอนนี้ความรู้สึกหรืออะไรยังไงสำหรับในใจของคนโสด มีอะไรเอ่ยนะคะ ไหน Lover Oracle จะว่ายังไงนะคะ ได้เป็นใบนี้มาดูกันนะ คืออะไร time เวลาคุณได้พยายามมามากเกินไปแล้ว ให้เวลานะคะ ปล่อยให้เวลาเป็นตัวจัดการ ช่วงจังหวะเวลาเนาะ คนโสดบางคนเนี่ย อาจจะเพิ่งโสดก็ได้นะ กับความรักที่เพิ่งผ่านพ้นมาคุณอาจจะพยายามเต็มที่ เนาะ หรือบางคนเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันโสดมานานแล้ว ฉันก็พยายามเข้าหาคนแล้วนะ เข้าหาคนนั้นคนนี้แล้วนะ พยายามที่จะลุกแล้วนะ พยายามที่จะเป็นฝ่ายไปคุยหรือออกงานใดๆ หรือพยายามทำตัวเองให้สวยงามอะไรหลายๆอย่าง หรือแม้กระทั่งการแชท ออนไลน์นะคะ เข้าสารพัดแอปแล้วก็ยังไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคไม่เป็นไร เนาะ เขาบอกว่าก็แค่รอเวลานะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณได้พยายามหลายๆอย่างมาค่อนข้างที่จะดีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะของเวลาเนาะ คนที่ใช่มักจะมาในเวลาที่ใช่เสมอ เอ๊ะ ยังไง <laughs> นะคะ เวลา บางทีมันมีเงื่อนไขของเวลา ไม่ใช่ว่าเราไม่สวย ไม่ใช่ว่าเราไม่หล่อ ไม่ใช่ว่าเราไม่ดี ไม่ใช่ว่า อะไรอะไรแบบเหมือนฉันต้องพยายามหลายๆอย่าง ฉันพยายามขนาดนี้แล้วยังไม่ได้ใครมาอยู่เคียงข้างจนจะเข้าฤดูหนาวอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้ผิดที่คุณนะคะ เพียงแต่มันมี timing ของมัน มันมีเวลาของมันนะคะ ใจเย็นๆทุกคนอ่ะ มาดูซิคนโสด ครึ่งแรกของเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร ธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ขอดูนิดนึง คนโสด จะหนาวแล้ว <laughs> จะหนาวอีกแล้วนะคะ โสดข้ามซีซั่นกันไปเลยเนาะ บางคนก็เพิ่งจะมาโสดนี่แหละ ก็ไม่ผิด โอเค อ่ะ เอ้ย แต่ละ <laughs> เห็นไพ่ดีก็ดีใจแทนเพื่อนๆด้วย เห็นไหม คุณมีความเนี่ยพฤษภออกมาค่อนข้างโดดเด่นนะ The Hierophant นะคะ นี่เป็นไพ่ของราศีพฤษภ บางทีอิทธิพลของไพ่ชุดนี้หนักไปทางราศีพฤษภก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ มีอิทธิพลของคนที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นชาวราศี พิจิก ลัคนาพิจิกได้ด้วยนะคะ หรือคนเก่าก็ได้ หรือความคิดเก่าๆ เกี่ยวกับคนเก่าๆของเราเนี่ยนะ คนที่เราสลัดออกไม่ได้สักทีนะคะ หรือบางคนอาจจะเพิ่งจบจากความรักในครั้งเก่ามานะคะ ช่วงจังหวะ ช่วงจังหวะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็วางตัวเป็นผู้ใหญ่เนาะแล้วก็มีคนที่ บางคนเนี่ยอาจจะคร่ำหวอดเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการทำงานซะมากกว่านะคะหรือคลุกคลีกับคนที่อายุมากกว่าเราเยอะๆนะหรืออยู่ในไทม์ไลน์ของการศึกษา จะเป็นหรือเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะได้ไหมก็ได้นะ ชีวิตค่อนข้างที่จะ เรียบง่ายนะคะแล้วก็เหมือนอุทิศตนให้กับคนอื่นๆด้วยเนาะบางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นนะคะใครอกหักมาคุณอาจจะเป็นคนที่ฮิวเขานะให้คำปรึกษาเขานะแต่ไม่ถามคุณเลยนะว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะ ก็ไม่เป็นไรคุณวางตัวเป็นผู้ใหญ่โอเคดูดีนะคะแล้วก็มันเหมือนณจุดเนี้ย คุณอบอุ่นน่ะสำหรับชาวธาตุดินนะคะมีความเป็นธาตุดินที่เต็มตัวเนาะในตัวของไฮโรแฟนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ใครมาเนี่ยแบบอยากอยู่ใกล้ชอบเข้ามาให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เคารพนับถือเทิดทูนบูชากราบไหว้เช้าเย็นเช้าเย็น <laughs> นะคะเป็นคนที่ อบอุ่นน่ะ เหมือนเป็นคนที่ปรารถนาดีกับใครหลายคนแล้วคุณก็แบบไม่ได้เอาเปรียบใครประมาณนี้นะคะคุณอาจจะอยู่ในแวดวงการศึกษาก็ได้หรือการให้คำแนะนำโคชชิ่งใครต่อใครนะคะโอเคแต่ทีนี้พลังงานของคุณนะตอนนี้มันอาจจะยังมีเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆที่ยังวนเวียนหรือเรื่องราวของความรักที่ตัดไม่ขาดสักทีนะคะหรือการที่คุณปิดใจไม่ยอมเปิดใจให้ใครเข้ามาในใจของคุณเลยนะคะบางคนอาจจะโสดมานานแล้วนะคะแล้วก็อาจจะปิดประตูหัวใจไปแล้วว่าไม่เอาละในเรื่องของความรักนะคะก็เลยรู้สึกว่า ไม่พร้อมที่จะมีความรักบางทีใครที่เข้ามาใกล้คุณคุณอาจจะไล่เขาไปนะคะคุณอาจจะ แบบยังไงอะคือไม่เอาแบบ ไปไกลๆเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะเป็นไปได้หรือว่าคนที่เข้ามาเราอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจแต่แม่หมอมองว่าสำหรับคนโสดมีแนวโน้มที่คุณหวนคิดถึงคนเก่าๆนะแล้วก็เรื่องราวความชอกช้ำเก่าๆเนี่ยที่อยู่ในใจคุณทำให้คุณอาจจะ ปฏิเสธในเรื่องของความรักนะ ไฮโรแฟนเนี่ยบางทีเนี่ยรอ ไม่รอสิเขาเรียกว่า ให้เวลากับสิ่งอื่นมากกว่าความรักนะคะไม่ได้มุ่งหวังเรื่องความรักว่าจะต้องรีบเร่งอะไรยังไงนะคะ อ่ะทีนี้บทสรุปของ ครึ่งแรกของตุลาคมนะคะมีความรักใหม่ๆที่เข้ามารู้สึก ถึงความรู้สึกฟีลที่แบบรู้สึกว่าไปปิ๊งรักกับใครรู้สึกชอบใครหรือมีใครที่เข้ามาทำให้จิตใจคุณกระชุ่มกระชวย คนใหม่เข้ามาความรักหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะตกหลุมรักโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะความรักที่เกิดขึ้นแบบ รู้สึกเขาเรียกว่ามีความรู้สึกดีๆกับใครบางคนที่เข้ามา คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือว่าหน้าเด็กก็ได้เนาะ แล้วก็ อาจจะเป็นอิทธิพลของชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนก็เป็นไปได้ที่ก้าวเข้ามา เป็นน้ำที่หยดลงมาในจิตใจของพวกคุณเนี่ยนะ <laughs> โอ้นะคนโสดธาตุดินมีโอกาสพบรักนะคะมีโอกาสที่จะพบเจอใครบางคนที่ถูกใจมีใครบางคนที่ เข้ามาพูดจาพูดคุยก็ได้นะทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวเคลิบเคลิ้มกับเขาหรือเขารู้สึกดีๆกับเรานะคะที่เข้ามาเพื่อนใหม่ๆก็ได้นะคะจังหวะนี้ที่เข้ามา ก็โอเคนะ <laughs> สำหรับ part คนโสด นะที่ยังไม่มีใครเลยเนี่ยนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสิในตัวของการนางฟ้าว่าไงสำหรับคนโสดธาตุดินนะคะครึ่งแรก นี้นะคะ Deception Release your ex นะคะ แล้วก็ True Love นะ ก็ สำหรับ ครึ่งแรกนี้ บางคนก็อาจจะยังไม่ได้เผยตัวตนที่แท้จริงนะคะการที่ทั้งสองฝ่ายก็ได้นะทั้งตัวเราและตัวเขาอาจจะมีใครบางคนที่สวมหน้ากากอยู่นะคะก็คือยังไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงอาจจะต้อง ศึกษากันก่อนก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของการโดนหลอกได้ด้วยเนาะ อย่าเพิ่งไปเทใจให้ใครไวนะเขาอาจจะไม่ได้มาหลอกหรอกแต่ว่าอย่าเพิ่งไปเทใจ ให้ใครเร็วเกินไปนะคะ นะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้เป็นผู้คุมเกมนะRelease your ex กำจัดพลังงาน ช่วงเวลาเก่าๆนะกับคนเก่าๆอดีตรักเก่าที่มันลุงลังในใจคุณอันนี้ก็ต้องปัดฝุ่นหัวใจตัวเองนะคะ Release ออกไป เคลียร์พื้นที่ให้ว่างไม่งั้นคนใหม่จะเข้ามาไม่ได้นะคะถ้าพื้นที่คุณเต็มอยู่หัวใจคุณยังไม่ถูกฟอร์แมตอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีโอกาสพบเจอรักแท้นะคะหรือความรักที่ดีๆที่กำลังเข้ามา เนาะ แล้วก็อิทธิพลของ deception เนี่ยเดี๋ยวบอกอีกอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ สำหรับ deception บางที ค่อยๆดูให้ลึกๆบางทีอย่าเพิ่งปิดกั้นในเรื่องของความรักนะคะ อย่าเพิ่งปิดไปทั้งหมดดูแบบนิ่งๆไปก่อนนะ เปิดใจด้วยนะคะเพราะ บางคนอาจจะยังไม่ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมา วางใจให้เป็นกลางก่อนแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะสำหรับคนโสดธาตุดินทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนโสดธาตุดินที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะกับคนคนนั้นที่คุณ อาจจะรู้สึกดีมากเป็นพิเศษนะคะมาดูซิกับคนคนนั้นคุณกับเขา ครึ่งแรก ของเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะถ้าคุณมีคนที่คุณแอบชอบอยู่ในใจให้นึกขึ้นมาหนึ่งคนนะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดพลังงานให้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรในครึ่งแรก ของเดือน ตุลา แม่หมอจะไปธันวาแล้ว <laughs> ไปเร็วมากเลยอ่ะมา ครึ่งแรกระหว่างคุณกับเขานะคนที่เราแอบชอบโอ้ สำหรับคนคนนั้นนะเรา บางคนเนี่ยอาจจะดีลกับชาว ธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนูนะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เป็นไปได้อิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ มีแนวโน้มแหละ นะหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ช่วงจังหวะนี้วางตัวนิ่งวางตัวสวยเราวางตัวนิ่งวางตัวสวย วางตัวเป็นผู้ใหญ่ แล้วตัวคุณเองก็เป็นเหมือนแบบคือร้อนแรง <laughs> เฉิดฉายนะคะดูดีคุณไม่ได้ผิดอะไรคุณมาถูกทางแล้วคุณดูดีนะคะแล้วช่วงจังหวะนี้การเรียนการงานคุณโดดเด่นเนาะ ใครบางคนที่เราไปชอบเนี่ยเขาอาจจะเป็นประเภทแบบ ลุกเราเยอะนะจังหวะที่ลุกเราเยอะก็ลุกเราเยอะนะคะจังหวะที่หายไปก็หายไปนะคะความรักมันยังไม่แน่นอนบางทีเขาอาจจะยังไม่ได้นิ่งมากพอนะสำหรับคนคนนี้นะคะบางทีอาจจะเข้ามาทำให้หัวใจเราหวั่นไหวแล้วเขาก็กระโดดไปไหนก็ไม่รู้มีการแอบส่องแอบมอง ด้วยนะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะแม่หมอมองว่าอิทธิพลของครึ่งแรกเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกหึงหวงเขาก็ได้เลยไปแอบส่องแอบมองสตอรี่เขาเยอะขึ้นหรือใดๆนะคะหรือบางทีตัวเขาจะเข้ามาส่องมามองเราหรือเปล่านะ Queen of Swords บางทีความรักยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ช่วงจังหวะนี้ความรักระหว่างเรากับเขาเนี่ยยังมีปัญหากันอยู่นะกับคนคนนั้นนะคะอาจจะมีประเด็นเรื่องความหึงหวงก็เป็นไปได้นะคะความคืบหน้าสำหรับคนที่เราแอบชอบในครึ่งแรกนี้สิครึ่งแรกนี้นะคะยังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวเขาอาจจะยังรู้สึกว่ายังอยากดูอะไรเยอะแยะอยู่นะคะ ยังซุกซนอยู่อะไรประมาณนี้อ่ะขอดูซิถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณเขาจะบอกว่าอย่างไรนะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ขอโฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนก่อน แล้วก็ช่วงนี้เราท้อสุดๆนะคะ ไทม์ไลน์ของหัวใจอาจจะยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ขอดูในส่วนของ การนางฟ้าดีกว่าเนาะ ขอดูในส่วนของการนางฟ้านะคะ ระหว่างธาตุดินกับคนที่แอบชอบนะ ครึ่งแรกนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง Retreat Separation แล้วก็ Trust นะคะ กับคนคนนี้อาจจะมีช่วงจังหวะที่ ได้คุยหรือได้สื่อสารอะไรกันแบบเงียบๆนะคะ <laughs> เงียบๆยังไง อาจจะมีช่วงจังหวะที่ <coughs> เสียงรอบข้างมันอาจจะไม่ได้ดังเท่ากับเสียงที่เราสื่อสารระหว่างกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะสื่อสารทางใดก็ตาม เป็นช่วงจังหวะที่คุณกับเขาอาจจะมีการห่างเหินกันก็เป็นไปได้นะ อาจจะมีอุปสรรคก็ได้เนาะ ในเรื่องของการทำงานการเรียนก็ได้นะคะ มีแนวโน้มว่าบางคนอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียนหรือไปแก้ไขปัญหาอะไรของตัวเองก่อน trust เชื่อมั่น เชื่อใจ นะ เขา วางใจเนาะ วางใจเชื่อมั่นกับคนคนนี้นะคะ ไม่ต้องหึงหวงเยอะ ไม่ต้องกังวลเยอะนะคะ ทำใจให้สบายๆเนาะ อันนี้สำหรับคนที่เราแอบชอบนะคะ ก็ขอให้ชาวธาตุดินมีความสุขและสมหวังในความรักทุกคน เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ